เอ ไอ ไม่ได้จะมาแทนที่คน แต่ต้องจับมือและก้าวไปพร้อมกัน นี่คือแนวคิดของคุณกระทิง ประธานบริษัท KBTG คนที่จริงจังเรื่องการพัฒนา เอ ไอ มาก ๆ แต่ไม่ได้ต้องการเอามาแทนที่มนุษย์ เพราะต้องการให้ เอ ไอ มาเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่จะช่วยพัฒนามนุษย์ไปด้วยกัน ธุรกิจธนาคารกสิกรไทย เลือกใช้แนวคิด Human First เอ ไอ First Transformation หรือการให้ความสำคัญกับมนุษย์และ เอ ไอ ไปพร้อมๆกัน และนี่คือ สาม เรื่องหลักที่ KBTG กำลังทำค่ะ หนึ่ง คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า เอ ไอ ไฟว์ plus วัน ที่ใช้ เอ ไอ เพื่ออัปเกรดธุรกิจบริการของธนาคารใน ห้า หมวด ไม่ว่าจะเป็นการรองรับลูกค้า การ Operation หลังบ้านที่จะดำเนินงานง่ายขึ้น การรวบรวมข้อมูล การทำให้องค์กรโปร่งใส และการช่วยต่อยอดทางธุรกิจ ส่วน plus one คือ people ที่เอาความรู้ เอ ไอ ทั้ง ห้า หมวดนี่แหละ มาเป็นเครื่องมือให้พนักงาน ใช้ทำงานได้อย่างมั่นใจและสร้างสรรค์ และการใช้ เอ ไอ ก็ทำให้เกิดสิ่งที่ สอง คือผลลัพธ์ทั้ง สี่ อย่างในธุรกิจ ผลลัพธ์แรกคือ Athena Mind ระบบแชทบอทช่วยตอบคำถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอช อาร์ กฎหมาย หรือความปลอดภัย ผลลัพธ์ต่อมาคือ เอ ไอ Coding Assistant ที่ช่วยวิศวกรเขียนโค้ดได้เร็วขึ้น ซึ่งตอนนี้มีคนใช้งานมากกว่า หกร้อย คน และช่วยเขียนโค้ดไปแล้วกว่า สิบ ล้านบรรทัด หรือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของโค้ดทั้งหมด แถมลดต้นทุนไปได้ถึง สามสิบสอง ล้านบาท ส่วนผลลัพธ์ที่ สาม คือระบบใช้ไลที่ช่วยทดสอบซอฟต์แวร์ด้วย เอ ไอ Testing Agent ตัวแรกของ KBTG ซึ่งมีการใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนสคริปต์ทดสอบระบบไปแล้วกว่า ห้าร้อย สคริปต์เลย และผลลัพธ์ที่ สี่ คือ framework ใส่ใจ เป็นเครื่องมือช่วยตรวจสอบว่า เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นมา มีคุณภาพและทำตามมาตรฐาน เพื่อกำกับให้การพัฒนาเป็นไปตามนโยบายสากล ซึ่งนี่ก็ทำให้ KBTG ได้เดินหน้าไปถึงเรื่องที่ สาม ในการวางเป้าหมายทั้ง สี่ ด้าน หนึ่ง คือใช้ เอ ไอ ทำให้บริษัทเพิ่มประสิทธิภาพ เอาเทคโนโลยีมาเปลี่ยนเป็นรายได้ที่มากขึ้น สอง. พัฒนาซอฟต์แวร์จากต้นน้ำไปถึงปลายน้ำด้วย Agentic เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นโดย KBTG เอง สาม. พัฒนาและขยายผล เอ ไอ Agent เฉพาะทางสำหรับชนิดงานที่ต่างกันเพื่อตอบโจทย์ให้ได้ตรงจุด และเป้าหมายที่ สี่ คือการส่งเสริมให้พนักงานเอา เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ได้อย่างมั่นใจมากกว่านี้ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะ เอ ไอ หรือคน ถ้าทั้งสองอย่างไม่เท่าทันกัน ทุกอย่างก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นทั้งคนและ เอ ไอ ต้องก้าวไปพร้อมกัน และนี่คือหลักคิดของ KBTG นั่นเองค่ะ
ความรู้ดีๆ แบบนี้กดติดตาม Today Bizview คู่มือธุรกิจสำหรับชีวิตของทุกคนครับ